สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ไทยคาร์ฟนะครับ วันนี้นะครับจะพาไปชมบรรยากาศการนำเข้าปลาโทไซชุดใหม่ของปีนี้นะครับ ที่มาจาก Sakai Fish Farm นะครับ เป็นเด็กๆตัวเล็กๆนะครับ เพียงแค่ สิบถึงสิบแปด เซนติเมตร หน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้นะครับปลาปลดกักพร้อมที่จะกลับเข้ามาสู่ที่ฟาร์มไทยคาร์ฟแล้วครับ ไปชมบรรยากาศการรับปลาจากห้องกักมาสู่ฟาร์มไทยคาร์ฟพร้อมๆกันครับ ปลาโทไซนะครับพร้อมที่จะออกจากห้องกักปลานิไซนะครับก็อัดเข้ามาต่อเลยครับเพราะว่าห้องกักกำลังจะว่างนะครับ พาชมบรรยากาศการลงปลานิไซนิดนึงครับจริงๆบรรยากาศแบบนี้หาชมได้ยากนะครับนี่เป็นปลานิไซชุดแรกที่เข้ามาที่ไทยนิปปอนนะครับ
ซูเปอร์มังโก้ ที่คุณเอ๋ เอาให้ดูตอนนั้นใช่ไหมครับ ตัวใหญ่เหมือนกันนะ
bloodline จากซูเปอร์เมโก้นะครับที่เป็นซูเปอร์เมโก้คือชื่อแม่ปลานะครับให้ผลิตผลออกมาเขาก็จะเรียกว่าเป็นซูเปอร์เมโก้นะครับอย่างตัวนี้นะครับก็เป็นลูกซูเปอร์เมโก้ที่เป็นคาราชินะครับโทนจะออกเป็นสีเหลืองแล้วก็หลังตัวเกล็ดจะมีเป็นตะข่ายตะข่ายนิดๆนะครับซึ่งผม อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวผมนะผมชอบมากๆนะครับแต่โดยส่วนใหญ่นั้นชุดนี้ปลาชุดนี้จะเป็นออกเป็นโทนออกไปโทนส้มนะครับก็จะเขาจะเรียกว่าเป็นเบนิกอยนะครับแต่ตัวผมนั้นชอบปลาที่เป็นโทนเหลืองมากกว่านะครับ ซึ่งก็มีตัวนี้ครับที่ออกเป็นโทนเหลืองแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นปลาของผมนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับ ก็ผมก็ชอบปลาสไตล์อะไรแบบนี้ครับแล้วก็ตัวนี้มันเป็นคาราชิที่ มันมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นมันเป็นเหมือนคล้ายๆเม็ดข้าวโพดอะครับมันจะมีที่เกล็ดของเขามันจะเป็นแบบ มีสีที่สลับเข้าไปอีกครับมันจะมีเกล็ดที่แบบมีความสวยงามครับสำหรับผมนะคนอื่นเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับแต่คือผมชอบแบบนี้ แล้วก็ปลาตัวนี้น่าจะเป็นในล็อตนี้น่าจะเป็นตัวเดียวที่เป็นโทนออกโทนนี้นะครับ หัวใหญ่ๆ body ก็โอเคนะครับแต่ว่าตอนนี้ดูผอมๆนะครับก็เกิดจากการที่ปลานั้นโดนกักโรคนะครับ เห็นผอมๆอย่างนี้ครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวมาอยู่ที่ฟาร์มเลยครับ จะอาจจะสูบลมให้อ้วนแล้วครับเดี๋ยวคอยดูครับ เจ้าซูเปอร์เมโก้ตัวนี้เป็นปลานิสัยนะครับ นอกเหนือจาก ปลาสีเดียวนะครับก็จะมีปลาทั้งเป็นปลาหลักนะครับเดี๋ยววันนี้ไหนๆก็ได้เข้ามาในห้องกักปลานิไซนะครับก็ จะพาพี่ๆน้องทุกท่านนะครับไปชมบรรยากาศปลานิไซที่เข้ามาชุดใหม่ที่เข้ามาที่ไทยนิปปอนฟิชฟาร์มนะครับ ว่าหน้าตาเป็นประมาณไหนนะครับ จากข้างนอกเมื่อกี้นะครับที่วางถุงแล้วมีการเช็คจำนวนปลานะครับจะทำการย้ายปลาเข้ามาในห้องกักซึ่งห้องกักนี้จะเป็นห้องกักที่เป็นใช้บ่อยางนะครับแต่ว่าทุกบ่อนั้นจะมีการควบคุมอุณหภูมิน้ำครับอุณหภูมิน้ำในบ่อยางทุกบ่อนั้นจะอยู่ที่ยี่สิบสามองศาเอามือไปจับนี่เรียกว่าเย็นจิ๊บเลยครับ อ่าแล้วก็จะอยู่ในห้องกักนี้โดยประมาณก็ประมาณ ประมาณหนึ่งเดือนครับจนกว่าจะได้ผ่านการตัดเหงือกแล้วก็ได้รับใบอนุญาตจากกรมประมงนะครับปลาทั้งหมดนี้ถึงจะออกจากห้องกักนี้ได้นะครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศคร่าวๆนะครับโดยส่วนใหญ่นั้นปลาล็อตนี้นั้นจะเป็นปลาที่มีเจ้าของนะครับซึ่งผมก็เลยไม่อยากจะถ่ายมากนะครับเพราะเดี๋ยวจะไป อ่า ละเมิดสิทธิ์ของท่านเจ้าของปลาครับจริงๆเขาก็ไม่ได้ห้ามหรอกครับแต่ว่าเรายังไม่ได้ขออนุญาตผมก็จึง ไม่อยากจะไปถ่ายอะไรที่มันเป็นแบบชัดๆชัดเจนนะครับเผื่อเขาจะเอาไปขายต่อไปปล่อยต่อนะครับก็ต้องขออนุญาตพี่ๆน้องถ่ายให้ชมใน เพียงแค่จำกัดนะครับ อย่างปลาชุดนี้ครับเอายกตัวอย่างนะครับปลาโคกุตัวนี้เตะตาผมมากเลยนะครับผมก็เลยบอกคุณเคนว่าคุณเคนผมอยากได้ปลาตัวนี้ซึ่งปลาตัวนี้ผมยังไม่ได้ซื้อนะครับคุณเคนก็บอกว่าเอาดิแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่นะครับยกอุ้มปลาแยกมาซึ่งจะ ให้ผมนะครับ ผมเห็นแล้วผมก็ปิ๊งนะครับปลาตัวนี้เป็นโคกุนะครับ โอ้อวบอ้วน body ยังตอนแรกยังไม่ได้ยังไม่ได้ดู pattern เลยดูแค่ body ก่อนโอ้หลังยกโหนกแล้วก็ กระโหลกใหญ่มากครับแล้วมันมารองรับกับ body แล้วแบบ สวยแล้วก็พอมาดูเรื่องของคุณภาพผิวคุณภาพสีนี่ อ่า โอ้ก็เห็นแล้วก็คือปิ๊งก็คือชี้เลยชี้ปุ๊บคุณเคนก็ยกมาให้นะแต่ปรากฏว่าพอมาเช็คแล้วปลาตัวนี้มีเจ้าของ เรียบร้อยครับ อกหักดังเปาะเลยผม น้ำตาร่วงอ้าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เพราะว่าในเซตนี้ผมยังมีปลาที่เป็นของผมนะครับนี่ถ่ายให้ดูนะครับปลาตัวนี้เป็น Silver Fox ที่ออกเป็นโทนสีทองนะครับหนึ่งเดียว หัว clean clean เนียนๆอย่างเงี้ยครับเพิ่งขึ้นมาจากบ่อดินนะครับเดี๋ยวภาพนี้มันดูอาจจะดูยาวๆนะครับคือผมใช้ ผมปรับมือถือเป็นเลนส์วายถ่ายถ่ายนะครับปลาเลยดูดูยาวๆไงไม่รู้แต่เดี๋ยวตัวจริงนะครับเดี๋ยวใครสนใจก็สามารถเข้ามาชมที่ฟาร์มได้ครับสำหรับปลาตัวนี้ บรรยากาศคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่าคลิปนี้นั้นเป็นคลิปที่จะให้ดูปลาโทไซของผมนะครับแต่บังเอิญบังเอิญเนี่ยมาดูปลานิไซ ก็บางตัวนั้นมันก็ไม่ใช่ปลาของผมเพราะฉะนั้นก็ขอถ่ายคลิปนี้ให้ชมได้เพียงเท่านี้ครับจริงๆนั้นปลามีเยอะมากนะครับ เรามาดูปลาโทไซที่จะไปเข้าไปสู่ฟาร์มไทยคาร์ฟดีกว่าครับปลาเซตนี้ครับเป็นปลาจาก Sakai Fish Farm ซึ่งเป็นปลาโทไซก็คือโอ้ปลาชุดที่เป็นปลาที่สดๆร้อนๆนะครับเป็นปลาอายุที่เพิ่งเกิดนะครับเป็นปลายังไม่ถึงหนึ่งปีนะครับมีไซส์อยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบแปด เซนติเมตร นะครับโดยประมาณอาจจะมีบางตัวแหละที่ไปถึง ยี่สิบ เซนติเมตร นะอาจจะเป็นปลาที่กินเก่งเนี่ยที่เขาเรียกว่าจัมโบ้โทไซครับแต่จริงๆจัมโบ้โทไซของซาไกนั้นใหญ่กว่านี้นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันในนู่นแหละครับเดือนมกราคมกุมภาถึงจะได้เห็นที่ปลาเกตจัมโบ้โทไซจริงๆนะครับ และในวันนี้ผมจะพาปลาชุดนี้นะครับกลับไปที่ร้านไทยคาร์ฟซึ่งเป็นปลาโทไซชุดแรกนะครับที่พร้อมจำหน่ายที่ฟาร์มไทยคาร์ฟครับ อย่างบ่อนี้นะครับบ่อนี้ก็เป็นปลาโอ้สี่ปีถึง หกปีนะครับเป็นปลาไซส์ใหญ่ แปดสิบถึงเก้าสิบ เซนนะครับก็จะไปอยู่ที่ไทยคาร์ฟเช่นกันนะครับแต่วันนี้คือ เรามาพูดถึงเรื่องของโทไซก็คือปลาบ่อนี้นะครับเพราะฉะนั้นปลาใหญ่ยังยังยังไม่ขอพูดถึงครับเดี๋ยวเราไปพูดถึงในคลิปต่อไปนะครับแต่วันนี้เรามาพูดถึงปลาโทไซชุดนี้ครับ โอ้โหปลาเล็กๆมัน น่ารักน่าเลี้ยงมัน พูดไม่ถูกครับมันน่ารักจริงครับเวลาเห็นมันขออาหารตลอดเวลามันน่ารักดีเนาะ นอกเหนือจากปลาโทไซชุดที่เพิ่งนำเข้าใหม่เมื่อสักครู่นะครับก็ยังมีปลาที่เป็นนิไซนะครับสำหรับใครที่แบบยัง ไม่สนใจปลาเล็กนะครับที่ไทยคาร์ฟนะครับก็ยังมีปลาที่เป็นปลานิไซที่เป็นไซส์ประมาณ ห้าสิบ เซนขึ้นนะครับสำหรับปลาจาก Sakai Fish Farm สำหรับท่านที่สนใจนะครับเป็นปลาโคกุแล้วก็ซันเกะนะครับไซส์ก็จะประมาณนี้คุณภาพประมาณนี้ครับก็ น่ารักน่าเลี้ยงในประมาณนึงนะครับอาจจะไม่ได้เป็นคุณภาพที่สูงมากนะครับแต่คือ เหมาะสำหรับท่านที่เลี้ยงสวยงามครับประมาณนั้นนะครับ ปลานิไซก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้ประมาณห้าสิบเซนอย่างตัวนี้ก็เป็นนิไซจากสกายที่เพิ่ง นำเข้ามานะครับเป็นโคกุสี่ตอน อ่ะทีนี้เรามาดูหน้าตาปลาโทไซ ชุดใหม่กันดีกว่าครับว่าหน้าตาเป็นประมาณไหน ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ผมนะครับเป็นฟาร์มเล็กๆนะครับทำงานเพียงแค่คนเดียวไม่มีลูกน้องนะครับมีแค่ลูกชายผมคนนี้นะครับ <laughs> น้องเชว่าลูกชายผมนะครับอายุ ห้าขวบอยู่กำลังจะขึ้นอนุบาลสามครับ ก็ยังงงๆครับจ่ายค่าเทอมไปเนี่ยสองเทอมแล้ว ลูกยังไม่ได้ไปโรงเรียนเลยครับ <laughs> อันนี้เป็นปลาจาก Sakai Fish Farm ที่เป็นโทไซที่นำเข้ามานะครับชุดนี้เป็นโคกุแล้วก็ ตันโจโคกุนะครับและนอกเหนือจากนั้นยังมีปลาอื่นๆนะครับเดี๋ยวมีสายพันธุ์อะไรมั่งเดี๋ยวเราไป ดูกันครับ หลักๆเลยนะครับปลาเซตนี้เนี่ยที่มีจำนวนที่เยอะมากที่สุดจะเป็นโชวะนะครับโชวะจาก Sakai Fish Farm แล้วก็มีปลาโกซันเกะต่างๆที่เป็นโคกุนะครับโคกุโชวะซันเกะแต่ว่าโคกุกับซันเกะนี้จะมีค่อนข้างน้อยครับน้อยถ้าเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับคือตอนนี้ปีนี้ครับเป็นปีที่แปลกมากครับโชวะจากซาไกนี่ถาโถมนะครับได้โควต้ามาเยอะมากแต่ว่าโคกุกับซันเกะนี่ได้มาน้อยมากครับอย่างที่น้องโชวะจับเมื่อสักครู่ครับอ่างนี้นะครับเป็นอ่างของโคกุสำหรับปลานะครับจะมีเข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับชุดนี้เป็นเพียงแค่ชุดแรกที่นำเข้าร้านนะครับเดี๋ยวก็จะมีในบ่อสต็อกอีกนะครับ สำหรับปลาในสต็อกนะครับโชวะนี่มีอีกเยอะมากเลยครับได้ข่าวมาจากทางเคนทาโร่นะครับ Sakai Fish Farm นะครับ คือปีนี้นะครับทางนั้นเขาได้ประสบปัญหาเกี่ยวกับภัยธรรมชาตินะครับเรื่องของดินสไลด์เรื่องของ อะไรต่างๆนะครับทำให้ ผลผลิตนะครับปีนี้นั้นค่อนข้างน้อยนะครับอย่างปกติเนี่ยทางซาไกเนี่ยโคกุกับซันเกะนี้จะมาเป็นหลักเลยแต่ปรากฏว่าปีนี้นะครับโคกุกับซันเกะนั้นมาน้อยมากครับ สำหรับสายพันธุ์ปลาคาร์ฟนะครับจาก Sakai Fish Farm ชุดนี้ที่นำเข้านะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับต่างลองตักเป็นตัวอย่างมาให้ชมนะครับเป็นโคกุโชวะซันเกะมีตันโจโชวะตันโจซันเกะนะครับมีชิโรซูริที่เป็นแบบปกติแบบกิรินนะครับและเซตนี้นะครับมีโชวะที่เป็นกิรินด้วยนะครับและนอกเหนือไปกว่านั้นนะครับชุดนี้นะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้เจอ ฮิอุซุริจาก Sakai Fish Farm ครับ ลองคัดแยกตัวอย่างปลาที่เป็นโคกุออกมาให้ชมนะครับมีขนาดที่ประมาณ สิบห้านะครับถึง สิบแปด เซนติเมตร นะครับโดยประมาณครับชุดนี้ก็จะเป็นเกรดคุณภาพที่เรียกได้ว่าดีที่สุดที่มีของล็อตนี้นะครับเป็น โคกุจากซาไกมีใบ cer ทุกตัวนะครับอย่างชุดนี้จะเกรดราคาอยู่ที่หลักหมื่นนะครับไปถึงเต็มที่ก็คือ สองหมื่นห้าพัน ครับโดยประมาณนะครับไม่เกินนั้นครับ แล้วก็เกรดที่ลองลงมาลองตักมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับอย่างเกรดนี้ก็จะไซส์ก็จะ เล็กลงมาครับน่าจะไม่เกินสิบเซนแล้วก็ pattern ลวดลายนั้นก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่ายังไงทุกตัวนะครับก็ยังเป็นปลา bloodline ของ Sakai Fish Farm มีใบ cer จากซาไกทุกตัวนะครับ และนี่เป็นตัวอย่างหน้าตาปลาซันเก้ชุดนี้นะครับซึ่งได้มาน้อยมากๆนะครับจริงๆชุดนี้เนี่ยครับคือชุดซันเก้ทั้งหมดที่ได้มานะครับก็คือมีเท่าที่เห็นในคลิปนี้ครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับสำหรับซันเก้ชุดนี้ ถามว่าชุดหน้าจะมีมาหรือเปล่าก็คงต้องรอลุ้นต่อไปครับว่าเราจะได้โควต้าหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆคือที่ร้านมีซันเก้จาก Sakai Fish Farm เพียงเท่านี้ครับสำหรับปลาล็อตแรก มาต่อกันด้วยสายพันธุ์ปลาโชวะนะครับโชวะจาก Sakai Fish Farm ชุดนี้นะครับมีปริมาณที่เยอะที่สุดนะครับที่นำเข้ามานอกจากชุดนี้นะครับในสต็อกยังมีอีกเยอะนะครับที่จะนำเข้ามาเติมสต็อกเรื่อยๆนะครับ สำหรับปลาชุดนี้จะมีไซส์อยู่ที่ประมาณ สิบ ถึง สิบห้า เซนประมาณนี้ครับไม่เกิน สิบห้า เซนนะครับสำหรับปลาโชวะจาก Sakai Fish Farm ชุดนี้ซึ่งทุกตัวนั้นมีใบ cer นะครับจาก Sakai Fish Farm นะครับ ผมลองตักปลาแยกออกมาเป็นตัวอย่างให้พี่ๆน้องๆมือใหม่ ชมนะครับว่าระหว่าง โชวะนะครับกับ ฮิอุสรินะครับมันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ บางทีเรามองทางกายภาพมองไปข้างหลังอย่างนี้ครับปลาชุดนี้นะครับผมลองคัดปลาโชวะที่เขาเรียกกันว่าเป็นฮิโชวะนะครับก็คือมีสีดำกับสีแดงบนหลังเยอะๆนะครับคือไม่มีสีขาวเลยเขาจะเรียกกันว่าเป็นฮิโชวะนะครับซึ่งมันจะไป คล้ายๆกันกับฮิอุสรินะครับแล้วปลาสองสายพันธุ์นี้มันมีความแตกต่างกันยังไงเราจะดูกันยังไงนะครับสำหรับใครที่เป็นคนที่เล่นปลามานานก็แค่ดูก็รู้แล้วครับว่าอันไหนเป็นฮิอุสริอันไหนเป็นฮิโชวะนะครับแต่ที่เป็นพี่ๆน้องมือใหม่นะครับที่เพิ่งมาดูปลาหรือว่าเพิ่งมาเห็นเพิ่งเริ่มมาศึกษานะครับก็ให้ดูง่ายๆคร่าวๆนะครับการดูปลาที่เป็นโชวะกับฮิอุสรินะครับให้ดูที่ใต้ท้องนะครับสำหรับท่านที่เป็นมือใหม่ ลองสังเกตดูนะครับว่า มันต่างกันยังไงนะครับสำหรับท่านที่เป็นมือใหม่ครับลองลองดูเล่นๆดูกันครับสำหรับคลิปนี้ ตัวนี้เป็นฮิชวะครับ สังเกตดูครับ ท้องเป็นสีอะไรครับท้องเป็นสีขาวใช่ไหมครับ แต่ว่ามองด้านหลังนี่เป็นฮิอุสริเลย ตัวนี้เป็นฮิอุสริครับ แต่ว่าท้องนั้นออกเป็นสีเหลืองใช่ไหมครับจะมีการไล่เฉดสีจากตัวลงมาที่ท้องนะครับซึ่งจะแตกต่างจากโชวะนะครับโชวะนั้นท้องจะเป็นสีขาวจั๊วเลย อันนี้ก็เป็นข้อสังเกต หลักง่ายๆนะครับสำหรับพี่ๆน้องใหม่ที่กำลังสงสัยว่าเอ๊ะฮิอุสริกับฮิโชวะมันต่างกันยังไงอย่างตัวนี้เป็นโชวะนะครับ จะเรียกว่าเป็นฮิโชวะก็ยังไม่ใช่นะครับเพราะว่ายังมีแซมขาวมาให้เราได้ดูก็ยังพอเดาได้ว่าตัวนี้เป็นโชวะนะครับซึ่งถ้าเรามาดูที่ใต้ท้องปลาตัวนี้ครับก็จะเป็นสีขาวนี่ครับ โชวะจะเป็นท้องสีขาวจ้วแบบนี้นะครับ ลองตักปลาโชวะ จาก Sakai Fish Farm เข้ามาให้ดูหน้าตาคร่าวๆนะครับ ปลาชุดนี้อย่างที่แจ้งขั้นต้นนะครับปลาเซตนี้ไม่ได้มีเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวยังมีในบ่อสต็อกอีกเรื่อยๆนะครับซึ่งเราไม่อยากจะลงปลาแน่นเกินไปนะครับเพราะว่า บ่อที่ลงนั้นมันมีเพียงแค่ยี่สิบตันนะครับไม่อยากจะลงปลาให้แน่นมากเกินไปเพื่อสุขภาพที่ดีของปลาให้แข็งแรงมากที่สุดนะครับก่อนที่จะส่งมอบถึงมือลูกค้า สำหรับเกรดราคาปลาโชวะจากสกายเซตนี้ก็เหมือนกับโฮกุครับมีตั้งแต่ หลักพันนะครับไปจนถึงหลักหมื่นจริงๆปลาเซตหลักหมื่นของปลาเซตนี้ก็จะไปตันๆอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับคือไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน ครับอย่างปลาชุดนี้ก็คือเป็นปลาหลักหมื่นขึ้นนะครับซึ่ง จริงๆปลาเซตนี้มีมีปลาเกรดราคาสามเริ่มต้น สามพันห้าร้อย นะครับแต่พอดีมี พี่ๆน้องๆครับมาขอเหมาปลาเซตนั้นไปเพื่อที่จะไปจำหน่ายต่อแล้วก็ได้ทำการแบ่งปลาชุดนั้นไปให้นะครับ ดังนั้นตอนนี้นะครับโทไซเซตนี้นะครับจะเริ่มต้นที่ ห้าพัน ขึ้นไปนะครับไปจนถึงหลักหมื่นซึ่งก็สูงสุดก็คือ สองหมื่นห้าพัน นะครับ พูดถึงอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่นำเข้ามาในล็อตนี้นะครับก็คือชิโรซูริครับจาก Sakai Fish Farm ซึ่งครั้งนี้เป็นมีความพิเศษนะครับที่มีชิโรที่เป็น กิรินด้วยนะครับผมก็ไม่รู้ครับเพราะผมก็ยังไม่เคยเลี้ยงนะครับผมก็เพิ่งเคยเห็นชิโรกิรินจาก Sakai Fish Farm ในครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับก็เดี๋ยวทั้งคนขายทั้งลูกค้านะครับเราก็มาเลี้ยงปลาเซตนี้ไปพร้อมๆกันครับว่าโตมานะครับปลาชุดนี้นั้นจะมีพัฒนาการไปในทิศทางไหนนะครับจะสวยหรือไม่สวยก็เดี๋ยวเรามาเลี้ยงไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับชิโร่ของซาไกนะครับเมื่อหลายปีก่อนนะครับผมเคยได้ที่เป็นชิโร่เบโกะนะครับที่เป็นโตไซนะครับนำเข้ามาแล้วก็ได้เลี้ยงตั้งแต่โทไซนะครับเป็นนิไซซึ่งตอนนี้นั้นเขาเป็นซันไซแล้วเดี๋ยวผมจะเอาพัฒนาการมาให้ชมนะครับว่าตั้งแต่เป็นโทไซจนถึงซันไซนั้นหน้าตาเขาเป็นยังไงนะครับ สำหรับวันนี้ สำหรับคลิปของปลาโทไซก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับเราจะไปพูดถึงปลาไซส์ใหญ่ที่เป็น นิไซนะครับแล้วก็ปลาที่มีอายุ สี่ถึงหก ปีนะครับบางตัวนั้น มีอายุ หก ปีซึ่งมีไซส์อยู่ที่ เก้าสิบเซนนะครับใครอยากเห็นปลาไซส์เก้านะครับเดี๋ยวเราไปชมได้ในคลิปต่อไปนะครับ